ลองจินตนาการดูครับ ถ้าวันหนึ่งระเบียบโลกที่เราคุ้นเคยพังทลายลง เพียงเพราะความต้องการควบคุมทรัพยากรที่อยู่ห่างออกไปนับหมื่นไมล์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา วอชิงตันได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า พวกเขาจะไม่ยอมให้ใครมาท้าทายอำนาจเปโตรดอลลาร์อีกต่อไป ทำไมต้องเป็นตอนนี้ และทำไมต้องเป็นเวเนซุเอลากับอิหร่านสองประเทศที่มีจุดร่วมเดียวกันคือ น้ำมัน และการปฏิเสธที่จะก้มหัวให้ตะวันตก คุณไพศาล พืชมงคล กูรูด้านภูมิรัฐศาสตร์ ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าขนลุกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือยุทธศาสตร์ บีบให้ตาย ที่ถูกวางแผนไว้ในห้องลับของทำเนียบขาว การเคลื่อนกำลังพล การคว่ำบาตรทางการเงิน และการปลุกปั่นภายใน ทุกอย่างกำลังเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดใจ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ สหรัฐกำลังมองข้ามตัวแปรที่สำคัญที่สุดไปตัวแปรหนึ่ง ซึ่งอาจทำให้แผนการทั้งหมดนี้กลายเป็นชนวนเหตุของสงครามโลกครั้งที่ สาม ได้ในทันที ข้อมูลที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อสถานการณ์โลกไปตลอดกาลเพราะเบื้องหลังฉากหน้าของการรักษาสันติภาพ มีแผนลับที่ถูกซ่อนไว้ในเวเนซุเอลา คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศที่มีน้ำมันดิบสำรองมากที่สุดในโลก ไม่ใช่ซาอุดีอาระเบีย แต่มันคือเวเนซุเอลาครับ ด้วยตัวเลขมหาศาลกว่า สาม แสนล้านบาร์เรล นี่คือเค้กก้อนโตที่วอชิงตันจ้องจะตะครุบมานานนับทศวรรษ แต่แผนลับของสหรัฐไม่ได้เริ่มต้นด้วยรถถังหรือเครื่องบินรบ แต่มันเริ่มด้วยการฆาตกรรมทางเศรษฐกิจ สหรัฐใช้ยุทธศาสตร์การแทรกแซงทางการเมืองเพื่อสร้างความไร้เสถียรภาพภายใน โดยมีเป้าหมายเดียว คือการเปลี่ยนตัวผู้นำให้เป็นคนที่คุยง่าย และพร้อมจะเซ็นยกทรัพยากรเหล่านี้ให้กับบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของตะวันตก กูรูไพศาล ชี้ให้เห็นว่าการที่สหรัฐหนุนหลังฝ่ายค้านและประกาศคว่ำบาตรอย่างรุนแรง ไม่ใช่เรื่องของประชาธิปไตย อย่างที่พวกเขากล่าวอ้าง แต่มันคือการพยายามตัดวงจรรายได้ของรัฐบาลเวเนซุเอลา เพื่อบีบให้เศรษฐกิจล่มสลาย จนประชาชนทนไม่ไหว นี่คือตำราเดิมที่วอชิงตันเคยใช้มาแล้วหลายครั้งในประวัติศาสตร์ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป เพราะเวเนซุเอลาไม่ได้สู้เพียงลำพัง จีนและรัสเซียได้ยื่นมือเข้ามาเป็นเกราะกำบัง และนั่นทำให้เดิมพันครั้งนี้สูงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว แต่ในขณะที่อเมริกากำลังติดหล่มอยู่ในอเมริกาใต้ อีกด้านหนึ่งของโลก ชนวนเหตุที่รุนแรงยิ่งกว่ากำลังจะถูกจุดขึ้น คุณพร้อมหรือยังที่จะไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในอิหร่าน ถ้าเวเนซุเอลาคือคลังน้ำมันของโลก อิหร่านก็คือกุญแจยุทธศาสตร์ที่คุมลมหายใจของตะวันออกกลางครับ ทำไมสหรัฐถึงต้องตราหน้าอิหร่านว่าเป็นภัยคุกคามอันดับต้นๆ คำตอบไม่ได้อยู่ที่โครงการนิวเคลียร์เพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ช่องแคบฮอร์มุส เส้นทางลำเลียงน้ำมันที่สำคัญที่สุดของโลก ซึ่งอิหร่านถือไพ่เหนือกว่าใครเพื่อน คุณไพศาลวิเคราะห์อย่างเฉียบคมว่า สหรัฐทะกำลังใช้ยุทธศาสตร์ โอบล้อมและทำลาย เพื่อไม่ให้อิหร่านกลายเป็นมหาอำนาจท้องถิ่นที่เข้มแข็งจนเกินไป เพราะถ้าอิหร่านคุมเบ็ดเสร็จในภูมิภาคนี้ นั่นหมายถึงอวสานของอิทธิพลอเมริกันในดินแดนน้ำมันดิบ ความขัดแย้งที่ดูเหมือนเรื่องศาสนาหรือการเมืองแท้จริงแล้วคือ สงครามเพื่อความอยู่รอดของจักรวรรดิ การที่อิหร่านประกาศกร้าวว่าจะไม่ยอมอยู่ใต้คำสั่งของวอชิงตัน และเริ่มสร้างพันธมิตรที่เรียกว่า อักษะแห่งการต่อต้าน ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับอิสราเอล และซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของอเมริกา แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจครับ ยิ่งสหรัฐกดดันอิหร่านมากเท่าไหร่ อิหร่านกลับยิ่งเดินหน้าเข้าหาพันธมิตรใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม การคว่ำบาตรที่หวังจะบีบให้อิหร่านคุกเข่า กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้อิหร่านจับมือกับมหาอำนาจขั้วที่สองอย่างแนบแน่น สงครามครั้งนี้ไม่ได้สู้กันแค่ด้วยกระสุนปืน แต่มันสู้กันด้วยเงินตรา และนี่คือที่มาของความลับที่สั่นคลอนบัลลังก์โลก สงครามเปโตรดอลลาร์มันคืออะไร และทำไมอเมริกาถึงยอมให้มันล่มสลายไม่ได้คำว่าเปโตรดอลลาร์อาจฟังดูไกลตัว แต่เชื่อไหมครับ ว่ามันคือสิ่งที่กำหนดราคาน้ำมันและค่าครองชีพในบ้านเรามา ตลอดหลายสิบปี ระบบนี้เกิดขึ้นจากข้อตกลงลับๆที่ว่า น้ำมันดิบทั่วโลกต้องซื้อขายกันด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น นั่นหมายความว่าทุกประเทศในโลกต้องสะสมเงินดอลลาร์เพื่อซื้อพลังงาน และนี่คือ ยันกันล้มที่ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาครองโลกได้ แม้จะพิมพ์เงินออกมามหาศาลขนาดไหนก็ตาม แต่คุณลองคิดดูสิครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งประเทศยักษ์ใหญ่อย่างเวเนซุเอลา หรือมหาอำนาจพลังงานอย่างอิหร่าน บอกว่าเราจะไม่ใช้ดอลลาร์อีกต่อไป คุณไพศาลอธิบายว่า นี่คือ เส้นตายที่วอชิงตันข้ามไม่ได้ การที่เวเนซุเอลาพยายามขายน้ำมันด้วยสกุลเงินอื่น หรืออิหร่านพยายามสร้างระบบการเงินทางเลือก มันคือการตบหน้ามหาอำนาจ และท้าทายความอยู่รอดของดอลลาร์โดยตรง หากเปโตรดอลลาร์ล่มสลาย เงินดอลลาร์จะไหลกลับเข้าสู่สหรัฐ จนเกิดเงินเฟ้อรุนแรงแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ดังนั้น สงครามที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง หรือการคว่ำบาตรในอเมริกาใต้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิมนุษยชน แต่มันคือการรักษาอำนาจการพิมพ์เงินของวอชิงตันนั่นเอง แต่ในขณะที่อเมริกากำลังพยายามอุดรอยรั่วของถังเงินนี้อยู่นั้น มังกรแห่งเอเชีย อย่างจีน กลับกำลังยืนดูอย่างเงียบๆ พร้อมกับหมากรุกกระดานใหม่ ที่รอการเดินเกมอย่างใจเย็น จีนกำลังวางแผนอะไร ความเงียบของปักกิ่งซ่อนความน่ากลัวอะไรไว้ และทำไม หยวนถึงกำลังกลายเป็นฝันร้ายที่อเมริกาหวาดกลัวที่สุด ในขณะที่วอชิงตันกำลังใช้กำปั้นเหล็กในการข่มขู่พญามังกรอย่างจีนกลับเลือกใช้ความเงียบเป็นอาวุธครับ จีนไม่ได้ส่งกองทัพเข้าไปทำสงครามในเวเนซุเอลาหรืออิหร่าน แต่สิ่งที่จีนส่งไปคือ เรือบรรทุกสินค้า และข้อตกลงทางการค้า มหาศาลที่อเมริกาไม่อาจขัดขวางได้ คุณไพศาลชี้ให้เห็นประเด็นที่น่ากลัวที่สุดคือเพโตรยูเอนหรือการซื้อขายน้ำมันด้วยเงินหยวน จีนได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดของอิหร่าน และเวเนซุเอลา โดยเสนอระบบการชำระเงินที่ไม่ผ่านเครือข่าย SWIFT ของตะวันตก นี่คือการยื่นถังออกซิเจน ให้กับประเทศที่กำลังถูกอเมริกาสั่งบีบคอทางเศรษฐกิจ ทำไมสิ่งนี้ถึงน่ากลัว เพราะถ้าโลกเริ่มคุ้นเคยกับการไม่ต้องใช้ดอลลาร์ซื้อน้ำมัน อำนาจในการควบคุมโลกของสหรัฐจะพังทลายลงทันที แผนการเส้นทางสายไหมใหม่ของจีน ไม่ใช่แค่การสร้างถนน แต่มันคือการสร้างระเบียบโลกใหม่ ที่ไม่มีอเมริกาเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป จีนกำลังเดินหมากอย่างระมัดระวัง พวกเขาไม่ปะทะตรงๆ แต่ใช้วิธีหนุนหลัง พันธมิตรให้แข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดสู้กับตะวันตกได้ และเมื่อจีนขยับพันธมิตรที่ดุดันกว่าอย่าง รัสเซียก็พร้อมจะขยับตามทันทีในฐานะโล่ป้องกัน ทางทหาร แต่จีนไม่ใช่คนเดียวที่ขวางหน้าสหรัฐอยู่ ในสนามรบจริง และสนามรบเทคโนโลยี รัสเซียกำลังเตรียมไม้เด็ดอะไรไว้ และทำไมรถถังของวอชิงตัน ถึงอาจไม่น่ากลัวเท่ากับขีปนาวุธของมอสโก ถ้าจีนคือกระเป๋าเงิน รัสเซียก็คือ คลังแสงที่แข็งแกร่งที่สุดของโลก ขั้วใหม่ครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมสหรัฐที่มีกองทัพอันดับหนึ่งของโลก ถึงไม่กล้าบุกเวเนซุเอลาหรืออิหร่านตรงๆ เหมือนที่เคยทำในอิรักหรือลิเบียคำตอบสั้นๆ คือ รัสเซียครับ คุณไพศาลวิเคราะห์ไว้ชัดเจนว่า รัสเซียไม่ได้แค่ส่งกำลังใจ แต่พวกเขาส่งเขี้ยวเล็บของจริงไปถึงที่ ในเวเนซุเอลา รัสเซียได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ และระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดเข้าไปติดตั้ง ส่วนในอิหร่าน ความร่วมมือด้านข่าวกรอง และเทคโนโลยีขีปนาวุธ ระหว่างมอสโก และเตหะรานนั้น พัฒนาไปไกลจนสหรัฐทาไม่อาจประมาทได้ รัสเซียรู้ดีว่า ถ้าเวเนซุเอลาหรืออิหร่านล้ม เป้าหมายต่อไปก็คือพวกเขา ดังนั้นมอสโกจึงใช้ยุทธศาสตร์ การป้องปรามเชิงรุก การส่งที่ปรึกษาทางทหารและอาวุธประสิทธิภาพสูง อย่าง เอส สี่ร้อย หรือเครื่องบินรบ ตระกูลซุโคย คือการส่งสัญญาณเตือนวอชิงตันว่า เขตนี้ห้ามเข้า นี่คือการเปลี่ยนกติกาโลกครับ จากเดิมที่สหรัฐเคยเป็นตำรวจโลกที่สั่งใครก็ได้ ตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับกำแพงเหล็กที่มองไม่เห็น ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยความร่วมมือของรัสเซีย และมหาอำนาจท้องถิ่น นี่คือเหตุผลที่สงครามในยุคนี้จึงเปลี่ยนรูปแบบไป จากการใช้กระสุนปืน กลายเป็นการใช้อาวุธที่ไม่มีเสียง แต่อาวุธที่ไม่มีเสียงที่ว่านั้นคืออะไร มันรุนแรงแค่ไหน ถึงขนาดที่สามารถสยบประเทศหนึ่ง ให้ล่มสลายได้ โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ยินดีต้อนรับสู่โลกของการคว่ำบาตร อาวุธทำลายล้างสูงในคราบเศรษฐกิจ อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่ขีปนาวุธนิวเคลียร์ครับ แต่มันคือการกดสวิตช์ตัดประเทศหนึ่งออกจากระบบการเงินโลก ยินดีต้อนรับสู่โลกของการคว่ำบาตร sanctions อาวุธทำลายล้างสูงในคราบของเอกสารทางกฎหมายที่อเมริกาใช้จัดการกับศัตรู คุณไพศาลอธิบายให้เห็นภาพว่า เมื่อสหรัฐประกาศคว่ำบาตรเวเนซุเอลาหรืออิหร่าน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การห้ามขายน้ำมัน แต่มันคือการแช่แข็ง ทรัพย์สินทั้งหมดในต่างประเทศ และที่สำคัญที่สุดคือการตัดออกจากระบบ SWIFT ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการโอนเงินระหว่างประเทศ ผลที่ตามมานะหรือครับ ลองจินตนาการว่าประเทศทั้งประเทศไม่สามารถซื้อยา ไม่สามารถนำเข้าอะไหล่เครื่องจักร และเงินในธนาคารกลายเป็นเพียงเศษกระดาษในชั่วข้ามคืน ในเวเนซุเอลา อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูง จนคนต้องแบกเงินเป็นกระสอบ เพื่อซื้อไข่เพียงฟองเดียว ส่วนในอิหร่าน ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนยาอย่างหนัก เพราะอุปสรรคทางการเงิน นี่คือ สงครามที่ไม่มีเสียง แต่มันทำลายล้างชีวิตผู้คนได้มหาศาล วอชิงตันหวังว่าความทุกข์ยากนี้จะบีบให้ประชาชนลุกขึ้นมา โค่นล้มรัฐบาลของตัวเอง แต่มันกลับกลายเป็นดาบสองคม เพราะเมื่อหลังชนฝา ประเทศเหล่านี้จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องจับมือกันสร้างทางรอดใหม่ ที่ไม่ต้องพึ่งพาตะวันตกอีกต่อไป และนั่นนำไปสู่การก่อตัวของกลุ่มอำนาจที่โลกกำลังจับตามอง กลุ่มที่กำลังจะมาเปลี่ยนขั้วอำนาจโลกไปตลอดกาล กลุ่มที่ว่านั้นคือใคร และทำไม BRICS ถึงกลายเป็นความหวังเดียวของประเทศที่ถูกอเมริกาทอดทิ้ง เตรียมพบกับจุดเริ่มของการอวสานดอลลาร์ในตอนต่อไปครับ ในขณะที่สหรัฐ ใช้การคว่ำบาตรเป็นแส้ไล่ฝาด โลกก็ได้กำเนิด เกราะป้องกันที่เรียกว่า BRICS ครับ นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจธรรมดา แต่มันคือการรวมตัวของกลุ่มประเทศที่เบื่อหน่ายกับการถูกชี้นิ้วสั่งจากวอชิงตัน คุณไพศาลชี้ให้เห็นว่า การที่อิหร่านและอีกหลายประเทศตบเท้าเข้ามาร่วมสมาชิก BRICS คือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงสำหรับอเมริกา เพราะ BRICS ไม่ได้มาเพื่อค้าขายเท่านั้น แต่พวกเขากำลังสร้างระบบการเงินขนานที่ไม่ต้องง้อดอลลาร์ ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งเราสามารถซื้อของจากจีน โอนเงินไปรัสเซีย หรือแลกเปลี่ยนน้ำมันกับอิหร่านได้โดยตรง ผ่านสกุลเงินท้องถิ่น หรือสกุลเงินใหม่ของกลุ่ม BRICS อำนาจการคว่ำบาตรของสหรัฐจะกลายเป็นหมันทันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการลดอิทธิพลของดอลลาร์หรือ de-dollarization ที่กำลังเกิดขึ้นจริง และเร็วอย่างน่าตกใจ BRICS กำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า โลกนี้ไม่ได้มีเจ้าของเพียงคนเดียว ความมั่งคั่งและอำนาจกำลังไหลจากตะวันตกสู่ตะวันออก และที่สำคัญที่สุด กลุ่มนี้กำลังกลายเป็นแหล่งพักพิงสำหรับประเทศที่ถูกกดดันอย่างเวเนซุเอลาและอิหร่าน ให้สามารถหายใจและเติบโตได้อีกครั้งในระเบียบโลกใหม่ที่ยุติธรรมกว่าเดิม แต่คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนในตอนนี้คือ แล้วท่ามกลางพายุความขัดแย้งที่แบ่งโลกเป็นสองขั้วแบบนี้ ไทยและอาเซียนอยู่ตรงไหน เราควรจะเลือกข้าง หรือควรจะรักษาสมดุลอย่างไร เพื่อไม่ให้ตัวเองต้องล่มสลายไปกับสงครามนี้ ท่ามกลางพายุยักษ์ที่กำลังปะทะกันอย่างบ้าคลั่ง คำถามที่สำคัญที่สุดคือ แล้วไทยเราอยู่ตรงไหนในกระดานนี้ อาเซียนคือภูมิภาคที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่ทั้งสหรัฐและจีนต่างต้องการดึงเข้าพวกครับ ฝั่งหนึ่งคือสหรัฐพันธมิตรทางทหารที่ยาวนาน ส่วนอีกฝั่งคือจีน คู่ค้าอันดับหนึ่ง และนักลงทุนรายใหญ่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรา อยู่ในตอนนี้ คุณไพศาลเตือนไว้อย่างน่าสนใจว่า การเลือกข้างแบบสุดโต่งคือกับดักที่อันตรายที่สุด หากเราเอียงไปทางสหรัฐมากเกินไป เราอาจเผชิญกับการตอบโต้ทางเศรษฐกิจจากมังกรจีน แต่ถ้าเราเข้าหาจีนจนออกหน้าออกตา เราก็อาจตกเป็นเป้าของการคว่ำบาตรหรือแรงกดดันทางการเมืองจากวอชิงตัน นี่คือเหตุผลที่ไทยต้องใช้ ยุทธศาสตร์ไผ่ลู่ลม ครับคือการรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่าย โดยยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง เราต้องร่วมมือกับจีนในด้านโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี ขณะเดียวกันก็ยังต้องคงความร่วมมือด้านความมั่นคงกับสหรัฐ ไว้ นี่ไม่ใช่การนกสองหัว แต่มันคือการเอาตัวรอดในโลกที่ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่แน่นอน อย่างไรก็ตาม แรงกดดันนี้จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อสงครามเย็นยุคใหม่นี้ไม่ได้สู้กันแค่เรื่องการเมือง แต่มันกำลังลามไปถึงโต๊ะอาหารและราคาน้ำมันในบ้านเรา ซึ่งกูรูไพศาลได้เจาะลึกถึงข้อมูลที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ข้อมูลเชิงลึกที่ว่านั้นคืออะไร อะไรคือแผนซ้อนแผนที่มหาอำนาจกำลังใช้เพื่อดึงไทยเข้าสู่สมรภูมิเศรษฐกิจในส่วนต่อไป เราจะไปแกะรอยความคิดของกูรูผู้เห็นเหตุการณ์นี้มาอย่างยาวนาน คุณไพศาล พืชมงคล ไม่ได้แค่มองสถานการณ์จากหน้าข่าวครับ แต่นี่คือการมองผ่านเลนส์ของยุทธศาสตร์การเมืองโลกที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ท่านได้ชี้ให้เห็นความจริงที่เจ็บปวดอย่างหนึ่งว่าตำราพิชัยสงครามของอเมริกา เริ่มใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ในอดีต วอชิงตันสามารถสั่งเปลี่ยนรัฐบาลได้ทั่วโลก เพียงแค่การขยับปลายนิ้วผ่านการรัฐประหาร หรือการแทรกแซงทางการเงิน แต่ในกรณีของเวเนซุเอลาและอิหร่าน เรากลับเห็นความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องของยุทธศาสตร์ดั้งเดิมเหล่านี้ คุณไพศาลเน้นย้ำว่า โลกได้ก้าวพ้นยุคขั้วเดียวไปแล้วอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เรากำลังเห็นคือการก่อตัวของพันธมิตรผู้ไม่ยอมก้มหัว ซึ่งมีการเตรียมตัวรับมือกับแผนของอเมริกามาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการสร้างระบบสื่อสารทางเลือก การทำเกษตรกรรมแบบพึ่งพาตนเอง เพื่อสู้กับการปิดล้อม หรือแม้แต่การสร้างระบบกฎหมายระหว่างประเทศแบบใหม่ หัวใจสำคัญ ที่ท่านฝากไว้คือ อย่ามองแค่สิ่งที่เขาสู้กันบนผิวน้ำ แต่ให้ดูที่สายสัมพันธ์ลับระหว่างมอสโก ปักกิ่ง และเตหะราน ที่กำลังถักทอเป็นเครือข่ายความมั่นคงใหม่ ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุด อย่างราคาน้ำมันที่กำลังจะกลายเป็นเบี้ยตัวต่อไปบนกระดานหมากรุกนี้ ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นไปถึงจุดไหน และทำไมวิกฤตพลังงานครั้งใหม่นี้ ถึงอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เศรษฐกิจตะวันตกพังทลาย น้ำมันคือเลือดที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจโลกครับ และเมื่อมหาอำนาจใช้พลังงานเป็นอาวุธ คนที่เจ็บหนักที่สุดก็คือ พวกเราทุกคนที่ต้องเติมน้ำมันไปทำงานในทุกๆวัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแค่คำขู่ครั้งเดียวจากอิหร่าน หรือการคว่ำบาตรครั้งใหม่ในเวเนซุเอลา ถึงทำให้ตัวเลขบนป้ายราคาน้ำมันหน้าปากซอยบ้าน เราพุ่งสูงขึ้นได้ทันที คุณไพศาลชี้ให้เห็นความจริงที่น่ากลัวว่า ความผันผวนของราคาน้ำมัน ไม่ใช่เรื่องของอุปสงค์และอุปทานอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของการเมือง เมื่อสหรัฐพยายามตัดน้ำมันของอิหร่าน และเวเนซุเอลาออกจากตลาด ปริมาณน้ำมันทั่วโลกก็ลดลงทันที ทำให้ราคาน้ำมันดิบพุ่งทะยาน และส่งผลกระทบแบบโดมิโนไปยังทุกภาคส่วน ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันรถนะครับ แต่มันหมายถึงต้นทุนการขนส่งสินค้าที่แพงขึ้น ราคาอาหารที่สูงขึ้น และภาวะเงินเฟ้อที่จะตามมาหลอกหลอนเราในอนาคตอันใกล้ หากโลกยังคงตกอยู่ในกับดักของสงครามพลังงานนี้ อเมริกาอาจจะหวังใช้เรื่องนี้กดดันคู่แข่ง แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็น ระเบิดเวลาที่ย้อนกลับมาทำลายระบบเศรษฐกิจของตะวันตกเองด้วยเช่นกัน ไทยเราในฐานะผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่ ต้องเตรียมรับมือกับคลื่นความผันผวนที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ แล้วก้าวต่อไปของสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไร โลกกำลังเดินหน้าไปสู่จุดสงบ หรือกำลังมุ่งหน้าสู่ พายุใหญ่ที่ไม่มีใครหยุดได้ เรากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของบทวิเคราะห์นี้ สถานการณ์ในอนาคตจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร สงครามเต็มรูปแบบมีโอกาสเกิดขึ้นจริงไหม และอะไรคือ จุดแตกหักที่เราต้องจับตาดูให้ดี คำถามที่ทุกคนไม่อยากถามแต่ต้องรู้ เรากำลังเดินหน้าไปสู่สงครามโลกครั้งที่ สาม ใช่หรือไม่ โลกในตอนนี้ไม่ได้แบ่งแยกด้วยพรมแดนอีกต่อไป แต่มันถูกแบ่งด้วยเส้นแดงที่มหาอำนาจขีดไว้ครับ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก้าวข้ามเส้นนี้ ความพินาศย่อยยับอาจเกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตา คุณไพศาลวิเคราะห์ว่า เราอาจจะได้เห็น สาม ฉากทัศน์หลักในอนาคตอันใกล้ หนึ่ง สงครามเย็นยุคใหม่ที่สู้กันด้วยการคว่ำบาตรและสงครามตัวแทนไปเรื่อยๆ จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะล้มละลายทางเศรษฐกิจ สอง จุดระเบิดที่คาดไม่ถึงเช่น การปะทะกันโดยบังเอิญในช่องแคบฮอร์มุส หรือการลุกฮือครั้งใหญ่ในอเมริกาใต้ ที่บีบให้สหรัฐต้องส่งทหารเข้าแทรกแซงตรงๆ และ สาม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่สุดคือ ระเบียบโลกหลายขั้วที่ทุกฝ่ายยอมรับอำนาจของกันและกัน และสร้างกติกาใหม่ที่ยุติธรรมกว่าเดิม แต่น่าเสียดายครับที่ดูเหมือนประวัติศาสตร์ มักจะเลือกทางที่ยากลำบากเสมอ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น เวเนซุเอลาและอิหร่านไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการทดสอบอำนาจครั้งใหญ่ ถ้าวอชิงตันยังไม่ยอมปล่อยมือจากบัลลังก์และปักกิ่งกับมอสโกยังไม่หยุดรุกคืบ เราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ที่โลกต้องจารึกไปอีกนานแสนนาน แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาตระหนกตกใจครับ เพราะในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ และในส่วนสุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่า ในฐานะคนธรรมดาที่มองดูพายุนี้อยู่ เราต้องเตรียมตัวอย่างไร เพื่อให้รอดพ้นจากผลกระทบที่กำลังจะมาถึง โลกกำลังเปลี่ยนไป และเราไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเวเนซุเอลาและอิหร่านไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าระเบียบโลกเก่ากำลังสั่นคลอน และเราทุกคนคือส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงนี้คำถามสำคัญคือ เราจะทำอย่างไรในฐานะคนธรรมดาที่มองดูพายุนี้อยู่ คุณไพศาลได้ให้คำแนะนำที่ล้ำค่าไว้ สาม ข้อครับ ติดตามข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ อย่าเชื่อเพียงด้านเดียว เพราะในสงคราม ข้อมูลข่าวสารคืออาวุธที่ร้ายแรงที่สุด กระจายความเสี่ยงทางการเงิน ในยุคที่ดอลลาร์ไม่แน่นอน การมีความหลากหลายในสินทรัพย์ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เตรียมพร้อมรับมือกับค่าครองชีพ ประหยัดในสิ่งที่ควร และลงทุนในความรู้ที่จะทำให้คุณอยู่รอดได้ในทุกวิกฤต ประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ในทุกวินาที และการที่คุณดูวิดีโอนี้จนจบ แสดงว่าคุณคือกลุ่มคนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริง มากกว่าการหลับตาข้างหนึ่ง สงครามมหาอำนาจอาจจะดูน่ากลัว แต่ถ้าเรามีความเข้าใจและเตรียมพร้อม เราจะสามารถข้ามผ่านพายุนี้ไปได้ด้วยกัน ถ้าคุณเห็นว่าการวิเคราะห์นี้มีประโยชน์ และอยากติดตามเบื้องลึกสถานการณ์โลกแบบ เจาะลึกและตรงไปตรงมา แบบนี้อีก อย่าลืมกดปุ่มติดตาม subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล และก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากชวนทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็นครับ คุณคิดว่าระหว่าง จีน กับสหรัฐใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามเปโตรดอลลาร์ครั้งนี้ คอมเมนต์บอกเราข้างล่างนี้ได้เลย ผมจะคอยอ่านทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ